ครับพบกับเรานะครับ พี่นะช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะครับ วันนี้มาแอบดูน้องธงไทยหลับนะครับ พาน้องธงไทยนะครับ มาบอกฝันดีนะครับแม่แม่ FC นะครับ ดูครับ เป็นภาพที่หาดูยากมากนะครับ สงสัยวันนี้จะกินอิ่มนะครับ นอนหลับสบายเลยนะครับ นอนทับหญ้าคุณแม่ด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งไลฟ์สดขายผลไม้กันเสร็จนะครับ น้องก็ กินอิ่มเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็มีคุณแม่ใจดีนะครับมาเหมาให้นะครับ มาปิดให้นะครับ ก็ได้กินอิ่มนอนหลับปุ๋ยเลยครับ พาน้องธงไทยนะครับ มา ส่งแม่แม่ FC นะครับ เข้านอนกันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวน้องจะตื่นนะครับ ก็แอบถ่ายนะครับนี่ แอบถ่ายนะครับ ไม่ค่อยจะเห็นมากสักเท่าไหร่นะครับ ภาพแบบนี้นะครับ ดูครับ หลับไม่สนใจเลยครับ แม่กินเสียงดังแค่ไหนก็ไม่ตื่นเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ช้างนะครับ ถ้ากินอิ่มท้องนะครับ กินอิ่มสบายตัวนะครับ ก็จะ ล้มตัวนอนเลยนะครับ ลูกช้างนะครับ ก็ไม่อายคนนะครับ คนอยู่ก็นอนได้นะครับ ลูกช้างเลี้ยงก็จะประมาณนี้นะครับ ครับน่ารักเชียวนะครับ คุณแม่ก็ดูคุณแม่กินเสียงดังมากเลยนะครับ แต่ก็ น้องก็ นอนเฉยครับ นอนทับหญ้าคุณแม่ด้วยนะครับ ดูครับนอนดูดปากด้วยนะครับ สงสัยหลับฝันดีนะครับ นะครับ คุณแม่กินเก่งมากเลยนะครับ ถ้าคุณยายสายทองนะครับ กินเก่งขนาดนี้นะครับ กลับมาอ้วนได้แน่นอนนะครับ คุณแม่สกาวเดือนครับ อ้วนมากเลยนะครับ ดูเจ้าอ้วนของเราก็อ้วนนะครับนี่ อ้วนแล้วนะครับ ดึงไม่ออกครับ นี่ดึงไม่ออกแล้วนะครับ มา ก็เจ้าอ้วนธงไทยทับหญ้าไว้นะครับ ครับ นอนทับหญ้าคุณแม่เลยนะครับ นะครับ <laughs> นอนตดด้วยนะครับ น้องธงไทย โอ้ หลับปุ๋ยเลยครับ ไม่สนใจอะไรเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เอามาให้รับชมนะครับ กันแค่นี้นะครับ พาน้องธงไทยมาบอกฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ แม่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ